เพื่อนๆคะตรงนี้นะคะก็กำลังก่อสร้างนะคะยังทำยังไม่เสร็จดีนะคะเป็นพระพุทธรูปนะคะคาดว่าจะจะมีเนี่ยให้ใส่บาตรนะคะ ใส่บาตรนะคะกำลังก่อสร้างอยู่นะคะข้างๆอาคารนี้นะคะ รอบๆเลยนะคะนู่นยาวไปนู่น ค่ะเราก็ดูบรรยากาศรอบๆนะคะแล้วก็จะเดินไปทาง ทางโน้นนะคะแล้วก็จะ อะไรนะ ถ่ายให้ดูอีกด้านนี้นะคะ หูตึกนี้ใหญ่มากคุณผู้ชม ใหญ่มากสวยมากสวยมาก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 มันยังทำไม่เสร็จนะคะกำลังก่อสร้างอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นตึกสำหรับอะไรนะคะอาคารนี้นะคะ ศาลานี้นะคะ นี่ค่ะตรงนี้ไม่ทราบว่าเป็นของพระสงฆ์สำหรับ พระสงฆ์นอนหรือเปล่านะคะ คุณผู้ชมสวยไหมคะ ถ้าเรามองมาจากด้านนอกจะเห็นหลังคา ตรงนี้อธิบายไม่ถูกต้องเป็นเนี่ยเป็นจั่วๆขึ้นไปเนี่ยค่ะ ดูเสาไม้ พาเดินชมค่ะคุณผู้ชม สวยงามมากๆสวยงามสวยงาม อันนี้อาจจะไม่เป็นไม้อาจจะเป็นปูนก็ไม่ทราบนะคะที่เป็นเสาเนี่ยค่ะ ป๊าดสวยงามคนละ งดงามมาก คุณผู้ชมแล้วก็มีตึกนี้อีกนะคะ นี่ค่ะโอ้ออกแบบได้แบบลานนามากๆเลยแบบสมัย โบราณแถวแถวเหนือ สมัยเจ้าสมัยอะไรแถวเหนือนะคะโอ้ยงามงามงาม อืมทำช่องลมให้โกรกดีดี ค่ะยกพื้นขึ้นไม่สูงมากค่ะ ไม้สวยมาก อลังการงานสร้าง คุณผู้ชมเอ้ยงามอีหลี ไม่รู้ว่าก่อสร้างไปหมดไปกี่พันล้าน สวยจังเลย อันนี้อันนี้อ๋อเป็นไม้ไปเชื่อมเนาะ ขอจับหน่อยนะ
ไหนตรงไหนขึ้นไปแล้ว นี่ไหม
แล้วเราจะขึ้นไปดูข้างบน ขึ้นไปดูว่ามีอะไร ไหนๆก็มาแล้ว <gasps> ไม้สวย ผู้ชมคะมาด้วยกัน ขอจับหน่อยค่ะขอจับหน่อย ผู้ชมคะก็เนี่ยค่ะเป็นพระพุทธรูปนะคะ ขึ้นมานะคะก็ อันนี้ สูงมากเลยค่ะ เพดานสูงมากนะคะ ก็ค่อนข้างมืดนะคะ ยังไม่ไม่ได้เปิดไฟนะคะ ตรงนี้เป็นปิดนะคะปิด นี่เฉพาะตรงนี้ ด้านโน้นก็เหมือนกัน โอเค
กฐินกฐินได้ปีหนึ่งร้อยกว่าล้าน
อ๋อเห็นเขาพูดว่ากฐินปีหนึ่ง ร้อยกว่าล้านค่ะมองเขาออกไปนะคะก็เป็นที่จอดรถนะคะ กฐินนี่มาจากหลายที่ใช่ไหมคะรวม
ใช่รวม
รวมรวมกันปี
ปีแต่ละปีแต่ละปี
สวยมากเลยคนสร้างก็ทำเก่งมากเลยนะคะ
ลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ นี่สร้างมากี่ปีแล้วคะ หลายปี
ท่านท่านทำเรื่อยๆถ้า
ทำเรื่อยๆเนาะ
อาคารนู้นเสร็จก็แกก็ เพิ่นก็ขยับมานี่
ขยับนะคะ
ขยับมา
ซื้อที่เพิ่มเรื่อยๆเนาะใช่ไหมคะ
ที่จอดรถตรงนั้นก็นั่นก็ซื้อ
ก็ซื้อแล้วนะคะ
ซื้อแล้ว
ค่ะ สวยมาก โอเคค่ะคุณผู้ชม ค่ะเราจะลงไปนะคะคุณผู้ชม อุ้ยลงนี่ต้องระวังนะคะมันสูงมากค่ะ สูงมากแล้วก็ มันที่เกาะมันก็นี่ค่ะต้องต้องเกาะเอาอย่างนี้ คุณผู้ชมคะคนที่มีบารมีนะคะ ก็นี่แหละสิ่งที่อยากสร้างไว้นะคะให้ติดแผ่นดินก็คือพระพุทธศาสนานะคะ สร้าง สถาปัตยกรรมไว้ให้ลูกหลานนะคะมากราบไหว้นะคะ แล้วก็ สืบทอด รักษาและต่อยอดของผู้พระพุทธศาสนาให้อยู่กับแผ่นดินสืบไปเนาะ โอเค มองไป หลังคาสวยมาก โอเคนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็ขอลาไปก่อน <laughs> ที่วัดวังน้ำเย็นวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคามนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านบุญรักษานะคะ สวัสดีค่ะ